ค่ะสวัสดีนะคะพี่ๆค่ะสวัสดีนะคะมาพบกันเช่นเดิมค่ะพี่98ร้านนัดพระเครื่องนะคะพี่ฝากพี่ๆนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัดด้วยนะคะตอนนี้นะคะพี่นัดจะลงช่วงเย็นนะพี่เนาะพี่ได้มีเวลาชมกันยาวๆนะคะพี่ถึงวันรุ่งขึ้นเลย EP นี้นะคะมีพระบูชามา2องค์นะจ๊ะพี่พระรายการอื่นนะคะพี่300ทุกรายการนะจ๊ะพี่ชมให้ดีนะชอบองค์ไหนปิดกับนัดได้เลยนะคะพี่สแกน QR code เพื่อเพิ่มเพื่อนนะคะพี่98นะคะพี่ร้านนัดพระเครื่องนะคะ 062-617-2609 นะคะพี่จะชอบองค์ไหนทักหานัดได้เลยนะจ๊ะพี่มาชมพระบูชาองค์แรกกันก่อนนะจ๊ะพี่แป๊บหนึ่งนะจ้าพี่เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ค่ะหลวงพ่อเดิมสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่สวยงามแบบนี้เลยหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ด้านหน้ามีคำเขียนบอกว่าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะ2482นะคะพี่เป็นพระบูชาขนาดหน้าตัก5นิ้วนะเดี๋ยวนัดวัดให้อีกทีนะคะพี่ใต้ฐานเป็นดินไทยเก่าๆแบบนี้พี่พระนะคะพี่เป็นแบบนี้เนาะพี่เนาะตามกาลเวลาล่ะพี่นี่นะจ๊ะองค์นี้นะจ๊ะเดี๋ยวนัดวัดขนาดให้นะจ๊ะพี่จ๋าแป๊บหนึ่งนะพี่นะขออนุญาตวัดขนาดก่อนนะจ๊ะพี่ขนาดหน้าตักขององค์พระนะจ๊ะพี่อยู่ที่5นิ้วแบบนี้นะจ๊ะพี่5นิ้วนะความสูงขององค์หลวงพ่อนะจ๊ะพี่อยู่ที่8นิ้วนะจ๊ะพี่8นิ้วตามในกล้องแบบนี้เลยนะจ๊ะ8นิ้วนะสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่สำหรับพระบูชาองค์นี้นะคะพี่ 1,200 นะจ๊ะพี่ค่าจัดส่งไปทางบวกเพิ่ม50 บาท 1,200 นะจ๊ะพี่สวยสมบูรณ์มากเลยนะจ๊ะพี่ 1,200 นะจ๊ะตามด้วยนี่จ้ะพี่ เป็นพระสิงห์นะคะพี่สิงห์สามนะคะพี่หานี่ แบบนี้นะคะใต้ฐานนะคะพี่เป็นดินไทยเก่าๆแบบนี้จ้ะพี่เป็นฉลุนะคะพี่ฐานเป็นช้างนะคะพี่มีช้างถึง5องค์ด้วยกันค่ะพี่ นะคะพี่ค่ะแบบนี้นะรอบๆประดับไปด้วยช้างนะคะพี่เป็นฉลุนะคะพี่สิงห์สามนะคะพี่ถ้านัดจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดต้องขออภัยนะคะพี่เพราะสิงห์1ขนาดนี้สิงห์2ตรงนี้และยาวขนาดนี้คือสิงห์3ถ้าจำผิดต้องขออภัยนะจ๊ะพี่นี่จ้ะ สวยสมบูรณ์มากเลยนะคะพี่ เดี๋ยวนัดจะวัดหน้าตักให้นะจ๊ะพี่จ๋า ค่ะหน้าตักองค์พระนะจ๊ะพี่อยู่ที่5นิ้วเช่นกันจ้ะพี่ที่พี่เห็นแบบนี้เลย5นิ้วแบบนี้เลยชัดเจนแบบนี้เลยนะคะค่ะจากเศียรนะจ๊ะพี่จรดฐานล่างนะ อยู่ที่ แป๊บนึงนะจ๊ะพี่อยู่ที่9นิ้วนะคะพี่9นิ้วที่พี่เห็นในกล้องเลย9นิ้วนะจ๊ะพี่สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่พระพักหวานฉ่ำแบบนี้เลยจ้ะ 1,200 นะคะพี่ค่าจัดส่งไปทางที่50 บาทเช่นกันนะจ๊ะพี่จ้าพี่จ๋าต่อมามาชมโปรโมชั่นนะจ๊ะพี่ EP นี้300ทุกรายการเลยนะคะพี่อันนี้นัดใส่เป็นตู้เก็บไว้แบบนี้นะจ๊ะพี่300ทุกรายการเลยนะคะพี่นัดจะไล่ๆไปพี่ชมตั้งแต่องค์แรกเลยนะจ๊ะองค์แรกนะจ๊ะพี่เป็นล็อกเก็ต หลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่ภาพไม่ชัดเจนยังไงพี่สามารถขอภาพเพิ่มเติมนัดได้นะจ๊ะจ้ะพี่จ๋าล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่เป็นภาพถ่ายเก่านะคะพี่มีประหลอดนะคะพี่หาประหลอดจะวิ่งสะท้อนแสงไฟแบบนี้นะจ๊ะพี่ด้านหลังจะมีตาเป็นยันตุ๊กตานะคะพี่ของวัดท่านนะจ๊ะพี่ พี่สามารถจับคู่ได้เช่นเคยนะคะพี่องค์ละ300บาทนะจ๊ะพี่องค์ละ300บาทนะล็อกเก็ตนี้300บาทนะจ๊ะพี่ชิ้นที่1นะเป็นหลวงพ่อกวยชิ้นที่2นะคะพี่ชิ้นที่2เป็นหลวงพ่อจงนะจ๊ะพี่เป็นภาพถ่ายนะคะพี่เอียงแล้วจะเห็นประหลอดฝาตรงภาพเลยนะจ๊ะพี่ไม่ใช่กระดาษนะเป็นภาพถ่ายนะจ๊ะพี่ด้านหลังนะคะพี่จะเป็นแบบนี้นะคะพี่มีคำว่าหลวงพ่อจงนะจ๊ะพี่ จ้ะพี่จ๋า ค่ะ300เช่นกันจ้าต่อมานะจ๊ะพี่เป็นขุนแผนนะจ๊ะพี่ขุนแผน ด้านหลังเป็นกุมารแบบนี้จ้ะพี่ เป็นเนื้อผงนะจ๊ะพี่เนื้อผงเนื้อดินนะพี่นะ300นะจ๊ะพี่จ้ะองค์ที่2เป็นขุนแผนเช่นกันพี่ขุนแผนนะจ๊ะพี่ นี่จ้า อุ้มกุมารนะจ๊ะพี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะขุนแผนอุ้มกุมารนะพี่นะนี่นั่งบนกระโหลกนะจ๊ะพี่เป็นขุนแผนหลวงพ่อกวยนะ300จ้าต่อมานะจ๊ะพี่เป็นนี่จ้า กะลานะจ๊ะพี่แกะเป็นราหูอมจันทร์กะลาตาเดียวนะจ๊ะพี่แกะเป็นราหูอมจันทร์นะคะพี่หลวงพ่อน้อยนะคะพี่มีอักขระชัดเจนแบบนี้เลย นะจ๊ะแบบนี้เลยนะคะพี่นี่จ้า นี่นะคะแบบนี้นะคะค่ะพี่300จ้าต่อมานะคะพี่เป็นตะกรุดพิษสมรนะคะพี่เป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่ถักเชือกมาแบบนี้นะคะพี่ เก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่300นะคะพี่ขา300 EP นี้300ทุกรายการนะจ๊ะพี่ต่อมาเป็นพุทโธน้อยนะคะพี่คุณแม่ชีบุญเรือนนะพี่นะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะเลี่ยมเขียวจ้ะพี่ เลี่ยมเขียวนะจ๊ะ300จ้ะพี่300นะจ๊ะ ต่อมาเป็นพระพิฆเนศค่ะพี่เนื้อสำริดนะคะพี่ พระพิฆเนศเนื้อสำริดนะจ๊ะพี่ เท่ากันจ้ะพี่300เท่ากันนะจ๊ะพี่ EP นี้300เท่ากันนะจ๊ะ300บาทจ้ะจับคู่ได้นะพี่คู่จะเหลือ500นะคะพี่ ต่อมานะคะพี่เป็นหลวงพ่อปานนะคะพี่ <coughs> เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยอ่ะพี่เลือนลางหน่อยนะคะพี่ขาเป็นของเก่านะพี่เนาะเป็นหลวงพ่อปานเนาะนี่จ้ะเจ้าของเดิมก็ถักเชือกไว้แบบนี้จนล่อนหมดแล้วพี่นะ300นะจ๊ะพี่300ต่อมานะคะพี่ เป็นหลวงพ่อกวยจ้ะพี่จ๋านี่รายการนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่ถ้าพี่ท่านใดชอบนะบอกได้เลยนะว่าติดกับหลวงพ่อปานนะพี่นะ300เช่นกันจ้ะพี่300บาทนะจ๊ะต่อมานะจ๊ะเป็นล็อกเก็ตนะคะพี่ <coughs> ล็อกเก็ตหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่นะนี่เราเอียงดูอย่างนี้เราจะเห็นเป็นภาพถ่ายนูนๆจะมีประหลอดนะพี่นะ นะจ๊ะพี่อันนี้เป็นภาพสีนะพี่นะนี่เห็นชายจีวรเป็นสีเหลืองเนาะเห็นจีวรเป็นสีเหลืองนะพี่นะด้านหลังมีรอยจานอักขระเป็นหลวงปู่โตะนะพี่หาแบบนี้เลย300นะจ๊ะพี่300ต่อมานะคะพี่เป็นพระปิลันนะคะพี่หานี่จ้ะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่นี่เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะจ้ะพี่จ๋า300บาทจ้าต่อมานะคะพี่ เป็นกริดนะคะพี่ กริดนะคะพี่มีคำว่าหลวงปู่ทิมนะพี่นะนี่มีคำว่าหลวงปู่ทิมพี่ เป็นกริดหลวงปู่ทิมนะคะพี่ด้ามนี้เป็นกระดูกกรามช้างนะพี่นะเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่นี่ จะเป็นกริดนะพี่นะ300จ้ะพี่300 บาทนะต่อมาเป็นปากน้ำนะคะพี่ พี่ชอบรายการไหนบอกได้เลยนะจ๊ะปากน้ำนะจ๊ะพี่นี่จ้าสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่300นะจ๊ะพี่300 บาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นพิชลิค่ะ เพชรลินะคะพี่ ต่อมานะคะพี่เป็นเพชรลินะคะพี่นี่ เพชรลิหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะพี่เนาะความรู้น้อยจ้ะพี่300เช่นกันจ้ะพี่300เช่นกันต่อมานะคะพี่นี่จ้ะ เป็น เขาเรียกอะไรพี่ อันนี้นั้นไม่ทราบที่ดีกว่าเนาะไม่มั่นใจเลยจ้ะพี่จ๋าไม่มั่นใจเลยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ้ะพี่300เช่นกันนะคะพี่300เช่นกันจ้า300เช่นกันนะคะค่ะพี่ขาต่อมานะคะชมหลวงพ่อเงินนะคะพี่หลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะพี่เป็นสีทองอร่ามสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ จ้ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่ EP นี้ทั้ง EP นะจ๊ะ300พี่สามารถจับคู่ได้นะจ๊ะพี่จับคู่จะเหลือ500นะคะรับองค์เดียว300ไปทางบวกเพิ่ม50นะจ๊ะพี่จ้ะ300นะจ๊ะต่อมานะจ๊ะพี่หลวงพ่อทาจ้ะพี่ หลวงพ่อทาวัดพระเนียนแตกนะพี่นะนี่ เป็นหล่อนะคะพี่เหรียญหล่อมีห่วงข้างบนแบบนี้นะจ๊ะ ค่ะ300ค่ะต่อมานะคะพี่ไข่นกกระทาพี่คดจ้ะพี่กลายเป็นหินแบบนี้จ้ะพี่เป็นไข่นกกระทา300เช่นกันจ้ะพี่จ๋า300เช่นกันต่อมาเป็นขนุนนะคะพี่ขนุน จ้ะพี่300เช่นกันนะคะพี่เป็นขนุนนะ300เช่นกันจ้า300 บาทนะจ๊ะต่อมานะคะพี่เป็นเหรียญ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยพี่ นี่ นะคะพี่เป็นเหรียญเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ หลวงพ่ออีนะพี่นะ300นะจ๊ะพี่300พี่สามารถจับคู่ได้เลยนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่เป็นกระดูกกรามช้างนะพี่นะฝังสมเด็จแล้วก็คุดไว้แบบนี้นะจ๊ะพี่ นี่จ้ะ อันนี้ไม่ทราบเกจินะพี่นะนี่จ้ะเหลือเป็นของหลวงพ่อพี่นะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะพี่เพราะมีพลอยแบบนี้นะพี่เนาะจ้ะ ต่อมานะคะเป็นนี่จ้ะ แบบนี้จ้ะพี่สมเด็จ ข้างหลังเป็นแบบนี้จ้ะพี่มีภาษาจีนแบบนี้จ้ะพี่อย่างนี้เลย สมเด็จแบบนี้นะคะพี่ค่ะ300เช่นกันจ้ะพี่300นะคะ ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดนะคะพี่ นี่ สีออกแดงๆตรงหลังมีเม็ดแร่แบบนี้นะคะพี่เม็ดแร่แบบนี้นะจ้ะพี่300เช่นกันจ้ะพี่จ๋า300เช่นกันนะพี่นะ300นะคะ ต่อมานะคะพี่ เป็นปิดตานะคะพี่ ปิดตานะคะไม่ทราบที่นะคะพี่ปิดตา ตรงฐานนี้มีอย่างนี้จ้ะพี่มียันหนึ่งดวงนะจ๊ะพี่แบบนี้เลยนะจ๊ะ300เช่นกันจ้ะพี่300ต่อมานะคะพี่เป็น นี่จ้ะหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะคะพี่ ปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดนะคะนี่จ้ะพี่300เช่นกันนะจ๊ะพี่300บาทนะจ๊ะ ต่อมานะคะพี่อันนี้เป็นหล่อโบราณนะคะพี่ อันนี้ไม่ทราบที่นะคะ ไม่ทราบเลยจ้ะพี่ใต้ฐานมียันอุแบบนี้นะคะพี่แบบนี้ค่ะ จ้ะพี่300บาทนะจ๊ะ ต่อมาเป็นพระกุนะพี่นะพระเทิดนะคะพี่เนื้อชินนะพี่เนาะแบบนี้เลยเก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยพระเทิดนะพี่นะ300บาทจ้า ตามด้วยเวสสุวรรณค่ะพี่ขาพระเวสสุวรรณนะคะพี่เป็นเนื้อชินเช่นกันจ้ะพี่ แบบนี้เลยนะจ๊ะ300บาทจ้า ต่อมานะคะพี่เป็นมเหสวนนะคะพี่ มเหสวน เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ300บาทนะจ๊ะพี่300บาทจ้า ต่อมาเป็นหน้าปกนะคะพี่พระหน้าปกนะ จ้ะสวยเดิมๆแบบนี้นะคะพี่เก่าตามกาลเวลาเนาะมีริ้วรอยนะคะพี่แบบนี้เลย300จ้า ต่อมานะคะพี่ ตุ๊กตาวัดพับจ้ะพี่ ตุ๊กตาวัดพับนะคะพี่เป็นแบบนี้นะคะพี่จ้ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะนี่จ้ะ300บาทนะจ๊ะพี่300บาทจ้า ต่อมานะคะพี่ นี่จ้าเหรียญจ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อพันนะคะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อพันนะคะพี่ วัดบางสะพานนะคะพี่พิษณุโลกนะพี่เนาะเป็นเหรียญเก่าแบบนี้เลยด้านหลังมีพระพุทธชินราชปี17นะพี่นะ จ้ะ300บาทจ้า ตามด้วยเหรียญนี้จ้ะพี่นะโมตาบอดนะคะพี่ นะโมตาบอดหลวงพ่อกลวยนะพี่นะเป็นเหรียญลมดำแบบนี้นะคะปี15นะคะ จ้ะพี่ เหรียญสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะพี่300บาทจ้าพี่จ๋า300บาทนะจ๊ะ ต่อมานะจ๊ะพี่ นี่จ้ะเป็นสิงห์นะคะพี่ สิงห์หลวงพ่อเดิมนะคะพี่ สิงห์หลวงพ่อเดิม ข้างในเป็นเนื้ออะไรไม่ทราบนะจ๊ะพี่300บาทจ้ะพี่จ๋า300บาทนะ ต่อมานะคะพี่เป็นพระชัยนะคะพี่พระชัยตาแดงแบบนี้เป็นทองเหลืองนะจ๊ะพี่ นี่จ้าเป็นทองเหลืองนะให้พี่ดูขนาดตามจริงแบบนี้เลย300บาทนะจ๊ะพี่300บาทนะ ตามด้วยนี่จ้ะพี่กริดหลวงพ่อเงินนะจ๊ะนี่กริดหลวงพ่อเงินมีอักขระชัดเจนแบบนี้กริดหลวงพ่อเงิน300กริดพญานาคคู่นะคะพี่อันนี้เป็นพญานาคคู่นะ300นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะคะพี่เป็นพระปิดตานะคะพี่กริดเป็นพระปิดตานะคะพี่นี่ แบบนี้นะจ๊ะ300นะจ๊ะพี่ ต่อมานะคะพี่มาชมนี่ค่ะมะลุมค่ะพี่ฝักมะลุมนะคะ นี่จ้ะฝักมะลุมนะคะพี่เป็นโคดมะลุมนะพี่เนาะ300จ้ะ มีดค่ะพี่ แป๊บนึงนะจ๊ะพี่มีดจ้ะพี่เป็นแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยพี่หนูขอดูยันหน่อยเป็นหลวงพ่อ แป๊บนึงนะจ๊ะพี่มันหลุดของมันเก่ามากเลยจ้ะพี่ เป็นหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่มีดเล่มเล็กนะจ๊ะพี่หลวงพ่อกวยนะคะพี่ มีดเล่มเล็กนะคะพี่อย่างนี้นะ ขนาดนี้นะพี่นะ300เช่นกันพี่300มีรอยจานอักขระชัดเจนนะพี่นะ300แล้วก็มีนี่จ้ะเขาเรียกอะไรพี่ มีดกุดว่านนะคะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะมีมีดปากกากุดว่านนะคะพี่นี่จ้ะ นี่จ้ะมีคำเขียนบอกนะคะพี่พ่อเดิมนะพี่เนาะนี่ลงทองมาสวยงามแบบนี้เลย300 EP นี้300ทุกรายการนะคะพี่300ทุกรายการเลยนะจ๊ะ จ้ะพี่ต่อมามาชมสมเด็จนะคะพี่มี1 2 3 4 5 5องค์นะคะพี่ชมองค์ที่1ก่อนนะจ๊ะพี่องค์ที่1นะ สมเด็จ องค์ที่1นะคะพี่ นี่วัดระฆังนะคะพี่องค์ที่1นะ จ้ะพี่เก่าเดิมๆแบบนี้เลยจ้ะพี่องค์ที่1นะจ้ะ300นะจ๊ะองค์ที่1นะดูไล่ๆปีไปพี่มีถึง5องค์องค์ที่2นะจ๊ะ องค์ที่2นะจ๊ะพี่ นี่สวยงามเช่นกันจ้ะพี่นี่ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่300เช่นกันจ้ะอันนี้องค์ที่2นะจ๊ะพี่300เช่นกัน EP ลดพิเศษเลยนะคะต่อมานะคะพี่องค์ที่3นะคะพี่ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่อันนี้องค์ที่3นะลงทองมาแบบนี้เลยลงทองมาแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่อันนี้องค์ที่3นะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะพี่ค่ะ300เช่นกันจ้ะพี่องค์ที่3นะ องค์ที่4นะคะพี่ องค์ที่4นะ นี่จ้ะพี่องค์ที่4นะ จ้ะพี่300เช่นกันนะจ๊ะพี่อันนี้องค์ที่4นะคะ จ้ะพี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ300เช่นกันจ้ะพี่อันนี้องค์ที่4นะจ๊ะ300บาทนะ ต่อมานะคะพี่ องค์ที่5นะคะจ้ะพี่องค์ที่5นะพี่สามารถจับคู่ได้เลยนะคะพี่คู่จะเหลือ500บาทอันนี้องค์ที่5นะคะพี่สมเด็จนะคะองค์ที่5นะ จ้ะพี่ จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่องค์ที่5นะจ๊ะพี่นี่จ้ะองค์ที่5นะจ้ะ300เช่นกันจ้าต่อมานะคะพี่ยังเหลือเหรียญร5นะจ๊ะพี่เหรียญร5นะ นี่จ้ะ 300นะคะพี่300บาทนะเหรียญที่1นะคนละพิมพ์กันนะจ๊ะพี่นี่เหรียญที่1นะ แล้วก็เหรียญที่2นะพี่เป็นแบบนี้นะอันนี้มีช่อมะกอกตรงนี้นะคะพี่ นี่แบบนี้นะเหรียญละ300เช่นกันพี่ช้างข้างหลังไม่เหมือนกันนะจ๊ะพี่อันนี้เป็นช้างสามเศียรแต่อีกองค์หนึ่งเป็นช้างตัวเดียวนะคะพี่ช้างพระเดชศึกนะพี่นะแบบนี้นะ คนละลายกันนะพี่นะพี่ชอบองค์ไหนชิ้นไหนบอกได้เลย300คู่300นะคะคู่ละ500นะคะพี่สำหรับ EP นี้นะคะนัทต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ๆนะคะติดตามรับชมรับฟังจนจบนะคะพี่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นัทหน่อยนะคะพี่กดติดตามให้นัทหน่อยนะคนติดตามยังน้อยมากพี่ EP นี้โปรโมชั่นนะคะทั้ง EP เลยยกเว้นพระบูชา2องค์นะคะทุกอย่างใน EP นี้นะคะ300นะคะพี่ทุกรายการเลยถ้าซื้อจับคู่กันลดเหลือ500บาทจะส่งไปทางบวกเพิ่ม50นะคะพี่ค่ะโอนเงินสดร้านนัดส่งฟรีนะคะพี่สำหรับ EP นี้กราบขอบพระคุณนะคะพี่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ